สี่วิธีขายดีบน TikTok Shop นะฮะ มาฟังด้วยกัน หนึ่งเลย สร้างตัวตนและ character ให้ชัดเจน ทำให้คนจดจำคุณให้ได้ง่าย ดึงดูดให้กลุ่มเป้าหมายติดตามคุณให้ได้มากที่สุด โอเคไหมครับ สอง ทำคอนเทนต์ตามกระแสบ้าง เป็นการทำคอนเทนต์ที่ง่ายที่สุดนะครับ ที่ทำให้คุณเนี่ยเห็นคลิปของคุณได้เป็นจำนวนมากๆ แต่คุณต้องทำให้ไวนะครับ ถ้ามีกระแสอะไรมาเนี่ย คุณต้องทำทันทีเลย โอเคไหมครับ ข้อสามครับ คูปองส่วนลด การใช้คูปองหรือโค้ดส่วนลดเนี่ย จะทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าของคุณได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ข้อสี่ครับ เลือกสินค้าให้เก่งให้เป็น คือสินค้าที่จะขายดีใน TikTok Shop เนี่ย จะมือเหมือนกัน คือสินค้าต้องราคาถูก ส่วนมากไม่เกิน สามร้อย บาท ต้องแปลก ต้องใหม่นะต้องใช้ประจำ ต้องซื้อซ้ำได้บ่อยๆ นะครับ นะยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะฝากกดใจและกดติดตามผม Alibàba เรื่องการตลาด เรื่องสร้างตัวตนใน TikTok มีผมแล้วคุณจะอุ่นใจครับ